ป่าเห็ดผึ้งเด้อพี่น้องป่าเห็ดผึ้ง สำบายดีพี่น้องป้องปายมื้อนี้เฮาก็มากับทีมงานนะครับมื้อนี้เฮามากับทีมงานพาพี่น้องมาเก็บเห็ดผึ้งเด้อครับ เด้อตอนนี้ตอนเช้าๆวันที่สิบห้านะครับพาพี่น้องมาเก็บ เห็ดผึ้งเด้อครับ มานหมานพี่น้อง ไปเบิ่งกันว่าว่าเห็ดผึ้งเป็นแบบใดพี่น้องพ้อเห็ดผึ้งเด้บัดนี้พี่น้อง นี่ ที่พี่น้อง เห็ดผึ้ง อืม พ้ออีกแล้วพี่น้องเห็ดผึ้ง พ้ออีกแล้วพี่น้องเห็ดผึ้ง เจออีกแล้วพี่น้องเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง นี่ เห็ดผึ้งใหญ่พี่น้อง พามาเก็บเห็ดผึ้งเด้อมื้อนี้พี่น้องหมานคัก เห็ดผึ้ง พี่น้อง เห็ดผึ้งเด้อครับ อาดพี่น้องดอกงามงามเผื่อ เห็นบ่เผื่อ น้องเห็ดคูรูอยู่งามแท้ น้องปาดหลายคักเพีย เห็ดผึ้ง พี่น้องเบิ่งผู้ใดเคยเห็นเห็ดผึ้งบ่ครับแกงหวานหวานต้มน้ำ ใส่คักๆแซ่บแท้เด้อนี่พี่น้อง เพีย พี่น้องเบิ่งเบิ่ง หลายแท้ เพื่อเพื่อเบิ่ง พี่น้องเอ้ยเพีย ปาด ปลาเห็ดผึ้งคักๆพี่น้องตอนนี้ ปาดพี่น้องเบิ่งมันหลายคัก โคก บ้านใกล้ๆบ้านหนองบงเด้อครับ ปาดหลายคักพี่น้องเอ้ย ปาดพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปาดเห็ดผึ้ง พี่น้องเห็ดผึ้ง เบิ่ง พ้ออีกแล้ว จุ่มหนึ่ง ปาดพี่น้องเบิ่งเบิ่ง ปืดงามแท้ พี่น้อง ใกล้ๆกันเลย ปาดเห็ดผึ้งออกหลายแท้พี่น้อง มีแต่ดอกงามๆเบิ่ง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 มากับทีมงานเด้อพี่น้องมื้อนี้เก็บเห็ดผึ้งพี่น้อง หลายคัก <laughs> โซ่เนี่ยโซ่ พุ่นน่ะแม่พี่น้องปลาพี่น้องเห็นบ่นี่ใช่ล่ะพูนพี่น้องมีแต่ดอกงามๆทีมงานพาเราหาเห็ด
มื้ออื่นนี่ดอกใหญ่เด้นี่ คุณ
คุณพี่น้องทีมงานหาเห็ดพี่น้องหาไปอีกครับพออีกแล้วพี่น้องพออีกแล้วพี่เห็ดตุ่มปุอยู่เพี่ยอ๋อดอกงามแท้เลยครับ เก็บเลยครับ หลายครับพี่น้องคุณน่ะ
แต่ลูกมัน
พออีกแล้วพี่น้องพออีกแล้วเพื่อหาไปอีกพี่น้องหาไปอีกพี่เออดอกงามแท้
มันก็อยู่ตรงหก
สุดภารกิจเก็บเห็ดของเฮาแล้วนะครับจังได๋ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันเลยครับไปเบิ่งผลงานของเฮาพี่น้องหลายคักพี่น้องมาเบิ่งผลงานของเฮาพี่น้องเพียพี่น้องเบิ่งมีแต่ดอกงามๆเห็ดอุปุอิปิอยู่
มันกำลังสิเกิดไหม
หลายคักพี่น้องเห็ดผึ่งไปเด้อพี่น้องเด้อพุ่นเด้อทางนะพุ่นละนะป่าอยู่คาเลตัดได้หลายหลายพี่น้องยังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ เด้อน้องสิพาเฮ็ดอันแนวใดกินเลยพี่น้องแกงต้มน้ำออกหลายๆหรือจีก้อยสิสีแกงก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็ดผึ่งขมเห็ดผึ่งจังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์อ่ากด ซับสไครบ์กดติดตามแฟนเพจนำเด้อครับ เด้อพี่น้องเด้อป้าเฮาสิพาไปแกงเห็ดบัดนี้ล้างเห็ดแกงเด้อพี่น้องเด้อ